หุ่นยนต์ home robot หรือหุ่นยนต์ภายในบ้านที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในปัจจุบัน ก็คือหุ่นยนต์ประเภทที่สามารถเข้ามาช่วยทำความสะอาด ทุ่นแรงให้เราไม่ต้องคว้าไม้กวาดไม้ม็อบ หรือเครื่องดูดฝุ่นมาลงมือทำด้วยตัวเองให้เสียเวลาค่ะ ซึ่งหุ่นยนต์ทำความสะอาดของบริษัท iRobot ก็เป็นหุ่นยนต์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดแบรนด์หนึ่ง โดยมีตั้งแต่ Roomba ที่ออกแบบมาเพื่อดูดฝุ่นโดยเฉพาะ Braava สำหรับถูพื้นทั้งแบบเปียกและแบบแห้ง และ Scooba สำหรับขัดพื้นค่ะ ซึ่งบริษัท TH Robotics ก็ได้นำเข้าโมเดลใหม่สำหรับทั้ง 3 ประเภทนี้มาในเมืองไทยแล้วเรียบร้อยค่ะ มาดูตัวแรกกันเลยค่ะ โมเดลล่าสุดของ Roomba หุ่นยนต์ดูดฝุ่นที่นำเข้ามาในเมืองไทยแล้วก็คือ Roomba 880 หุ่นยนต์ทรงกลมที่จะวิ่งไปดูดกินฝุ่นรอบๆห้องจนสะอาดเอี่ยม Roomba ซึ่งเป็นผลผลิตของบริษัท iRobot ในสหรัฐอเมริกานั้น มีต้นกำเนิดมาจากการที่ iRobot ผลิตหุ่นยนต์สำรวจที่มีความสลับซับซ้อนสูง เพื่อให้กองทัพสหรัฐใช้ในการตรวจสอบวัตถุระเบิด จึงต้องมีระบบนำทางประสิทธิภาพสูง ที่จะสามารถทำให้หุ่นยนต์สำรวจได้ทั่วบริเวณค่ะ ซึ่งระบบเดียวกันนี้ก็ถูกนำมาใช้ในเครื่องดูดฝุ่นหุ่นยนต์ที่ปรับเปลี่ยนให้มาใช้งานในบ้านนั่นเอง ดังนั้นจึงมั่นใจได้ว่าแม้ว่า Roomba จะดูเหมือนเดินดูดฝุ่นไปเรื่อยๆอย่างไร้จุดหมาย แต่อันที่จริงแล้วมีรูปแบบในการเดินก็คือหมุนวนซิกแซกและเลาะขอบกำแพงทำเช่นนี้จนกว่าจะครอบคลุมครบทั่วทั้งบริเวณ ซึ่งทางบริษัทก็ยืนยันนะคะ ว่าแม้จะใช้คนในการทำความสะอาดมาก่อนแล้ว แต่หากปล่อยให้ Roomba ดูดฝุ่นปิดท้าย ก็จะสามารถเก็บฝุ่นเล็กๆมาได้อีกมากมายเลยค่ะ ข้อแตกต่างระหว่าง Roomba 880 และ Roomba รุ่นก่อนหน้าก็คือ การมีระบบ AeroForce ซึ่งเป็นระบบดูดเก็บฝุ่นแบบสุญญากาศกำลังสูง ทำงานได้ดีขึ้นถึง 50% มีถังขยะดีไซน์ใหม่ที่เก็บฝุ่นได้มากขึ้น 60% มอเตอร์แรงขึ้น 5 เท่า แต่ในขณะเดียวกันก็เสียงเบาลงกว่าเดิม ซึ่งนับเป็นการแก้ไขจุดบกพร่องที่ผู้ใช้งานหลายคนติติงว่าเครื่องดูดฝุ่น Roomba นั้นเสียงดังเกินไปค่ะ นอกจากนี้ก็ยังกรองฝุ่นขนาดเล็กอย่างเช่นไรฝุ่นและสารก่อภูมิแพ้ด้วยค่ะ ดูดฝุ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของหุ่นยนต์อีกรุ่นหนึ่ง ซึ่งก็คือ Braava 320 และ 380T หุ่นยนต์ถูพื้นทรงสี่เหลี่ยมขนาดเล็กกระทัดรัดค่ะ
ก็ตัว Braava เองเนี่ยครับผมเขาจะมีโหมดฟังก์ชันการทำงานอยู่ 2 แบบนะครับผมแบบที่ 1 จะเป็นเรียกว่าถูแห้ง ซึ่งถูแห้งเป็นการดันฝุ่นโดยผ้าไมโครไฟเบอร์สีขาวตัวนี้นะครับผมซึ่งการดันฝุ่นของเขาเนี่ยก็จะเป็นการเก็บฝุ่นนะครับบนผ้า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
นะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยฝุ่นต้องไม่เยอะมาก
ค่ะ
เพราะในกรณีที่เป็นฝุ่นเยอะมากๆเนี่ยครับผมเขาอ่ะจะเป็นการดันฝุ่นย้ายที่
อ๋อซึ่งก็ไม่ได้ช่วยให้ห้องสะอาดขึ้น
ใช่เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วผมจะแนะนำว่าลุมบ้าก่อนดีกว่า หรือว่าเรากวาดหรือดูดก่อน
ค่ะ อ๋อถ้าจะใช้อันนี้นะคะต้องเป็นผ้าแบบที่มีคุณสมบัติของการที่จะสามารถเก็บฝุ่นขึ้นมาได้ใช่ไหมคะ
นะครับเราใช้ตัวนี้ตาม ใช่ ใช่ครับผมเพราะว่าตัวผ้าตัวนี้เองมีความพิเศษคือเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์
ค่ะ
ไมโครไฟเบอร์คืออะไรคือผ้าที่มีไฟฟ้าสถิต
อืม
นะครับผมไฟฟ้าสถิตตัวนี้คือจะเก็บพวกฝุ่นหรือว่าเศษเส้นผมเล็กๆน้อยๆนะครับติดเข้ามากับตัวผ้า
ค่ะ โอเค
นะครับผม
อันนี้เป็นหน้าที่ของผ้าผืนนี้
ใช่ครับหลังจากนั้นเขาจะมีอีกโหมดนึงนะครับก็เป็นโหมดถูเปียก
ค่ะ ค่ะ
โหมดถูเปียกจะใช้ผ้าสีฟ้าซึ่งผ้าสีฟ้าตัวนี้ก็คือเอาไปชุบน้ำบิดหมาดๆนะครับผมติดกับตัวแผ่นแล้วก็ไปติดกับตัวเครื่องก็จะเป็นการถูเปียกนั่นเองนะครับผมเป็นอย่างนั้น
ค่ะ คือขำนิดนึงตรงที่ว่าจากแต่ก่อนที่เราต้องมีผ้าหมาดๆอยู่ผืนนึงเนี่ยแล้วก็ถูด้วยตัวเองตอนนี้บอกว่าไม่ต้องทำอย่างนั้นแล้วเพราะว่าเรามีหุ่นยนต์มาทำหน้าที่แทนให้นะคะ
ใช่ ใช่ครับผมก็คือให้หุ่นยนต์เนี่ยแหละครับเป็นคน ถูให้เราเลย
อยากเห็นตอนทำงานหน้าตาแบบวิธีการทำงานการเดินการแบบทุกอย่างมันเป็นกลไกที่เหมือนกันกับของ
ต้อง
Roomba ไหมคะ
จริงๆแล้วตัวนี้เขาจะเดินไม่เหมือนลุมบ้า
ค่ะ
ครับผมคราวนี้เขาจะมีตัวนี้เป็นอุปกรณ์เสริมพิเศษนะครับผมจะเป็นตัวเขาเรียกว่า
อืม
North Star Cube
ค่ะ
นะครับผมตัวนี้เองเนี่ยจะช่วยในการนำทางของตัวเครื่องตัวนี้จะเป็นลักษณะการยิงสัญญาณขึ้นบนเพดาน
โอ้
แต่บนเพดานเนี่ยต้องสูงไม่เกิน 3-5 เมตรนะครับผมและหลังจากนั้นก็จะส่งสัญญาณเข้าตัวเครื่องเพื่อลากตัวเครื่องทำงาน
ค่ะ อ๋อ
นะครับผมเป็นการ mapping
ค่ะ
แผนที่ให้ตัวเครื่องนั่นเอง
ถ้าไม่มีตัวนี้คือไม่สามารถที่จะเดินไปเดินมาได้เลย
จริงๆแล้วเขาก็เดินได้ครับแต่ว่าการเดินเขาจะสเปะสปะใช่แล้วจะเดินอาจจะไม่ทั่วพื้นที่ด้วย
ค่ะ มั่วๆอืม ค่ะ
ก็จะมีตัวนี้ช่วย
มาถึงหุ่นยนต์ทำความสะอาดบ้านรุ่นใหม่ตัวสุดท้ายสำหรับวันนี้ก็คือ Scooba 450 หุ่นยนต์ตัวนี้มีการทำงานทั้งหมด 3 ขั้นตอนค่ะ ซึ่งก็คือดูดฝุ่นเล็กๆน้อยๆเก็บไว้ก่อน แต่ก็ยังไม่สามารถใช้งานแทน Roomba ที่ทำหน้าที่ดูดฝุ่นโดยเฉพาะได้นะคะ เมื่อดูดฝุ่นเบื้องต้นไปแล้ว Scooba ก็จะฉีดพรมน้ำเอาไว้บนพื้น โดยที่แปรงก็จะขัดพื้นไปด้วย และยางที่อยู่ด้านท้ายก็จะรีดน้ำเก็บ และพื้นก็จะแห้งในที่สุดค่ะแต่ว่าเนื่องจากสกูบ้าออกแบบมาให้ใช้ในการขัดพื้นโดยเฉพาะ ดังนั้นก็จะไม่เหมาะสำหรับพื้นบางประเภท อย่างเช่นพื้นที่เปียกไม่ได้ อย่างพื้นลามิเนต และพื้นไม้ปาเก้ที่มีร่องรอยเคลือบเป็นต้นค่ะ เครื่องดูดฝุ่นถูพื้นและขัดพื้นทั้ง 3 รุ่นนี้เหมาะกับคนที่ต้องการทุ่นแรงในการทำความสะอาดบ้านทำให้ทำความสะอาดบ้านได้บ่อยครั้งขึ้นและทำได้ล้ำลึกกว่าเดิมโดยที่ไม่ต้องเหนื่อยทำด้วยตัวเองค่ะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเหมาะกับที่อยู่อาศัยทุกประเภทโดยเฉพาะอย่างยิ่งบ้านที่มีของจุกจิกวางอยู่บนพื้นจำนวนมากเพราะจะไปขัดขวางการทำงานของเครื่องค่ะดังนั้นก็จะต้องยอมปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์หรือการจัดบ้านของตัวเองใหม่ด้วยรวมถึงราคาของหุ่นยนต์ทำความสะอาดเหล่านี้ก็นับเป็นการลงทุนย่อมๆเลยนะคะ
จริงๆก็เข้าใจด้วยเป็นราคาของเขาเนี่ยค่อนข้างสูง แต่ว่า ถ้าเทียบกับประสิทธิภาพการทำงานของเขา แล้วก็ความคงทน ความแข็งแรงต่างๆ หลาย ๆ อย่างเนี่ยแม่บ้านเราจ้างมาแป๊บหนึ่งเขาก็ออกไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา แต่อันเนี้ยเราซื้อเขามาเขาอยู่กับเราได้แบบ 4-5 ปี 10 ปีเขาก็ยังอยู่ขวัญใช้มา 5 ปีมันไม่เคยเสียอย่างเงี้ยค่ะเขาก็อยู่อย่างนี้ตลอดขวัญก็รู้สึกว่าแบบมันค่อนข้างที่จะแบบคุ้มค่ากว่าด้วยความสบายใจความสบายใจนี้แบบเงินก็ซื้อไม่ได้อย่างเงี้ยเราใช้แล้วรู้สึกสบายใจเราไม่ต้องง้อใคร เราพึ่งตัวเองได้อย่างเนี้ยค่ะ เป็นสิ่งที่แบบแม่บ้านอย่างขวัญแบบชอบที่สุดแล้ว
เครื่องดูดฝุ่น Roomba 880 วางขายที่ราคา 33,900 บาท ในขณะที่รุ่นล่างๆนั้นจะเริ่มต้นตั้งแต่ราคา 17,500 บาทเป็นต้นไป เครื่องถูพื้น Braava 320 ราคา 11,900 บาท ในขณะที่รุ่นท็อปก็คือ 380T จะอยู่ที่ 15,900 บาท และเครื่องขัดพื้น Scooba 450 ราคาอยู่ที่ 28,900 บาทค่ะ